มาครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ น้องๆหนูๆครับ เป็นหยังคนมัก เป็นหยังคือจั่งมักเอ่ยถึงยุค 90 นะครับ ยุค 90 มันคืออิหยังครับ นี่แหละครับวัยรุ่นยุค 90 ยุคบ่มีโทรศัพท์ครับ ยุคโทรศัพท์กำลังพัฒนาครับ เพิ่นก็สิมาเขียนนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นก็สิมาเขียนสลักไว้ครับ รักเขาข้างเดียวเพิ่นว่า นี่ครับ ฮักคนนั้นฮักคนนี้เขียนไว้หม้องหั้นแหน่เขียนไว้หม้องนี้แหน่ครับเขียนไว้ในกกยูคากกไม้กกไหลไปครับวัยรุ่นยุค 90 นะครับเนาะ ช่วงนั้นโทรศัพท์ก็ ผู้ใดรวยก็จั่งสิมีใช้นะครับ ผู้ใดบ่มีเงินก็คือว่าบ่ได้ใช้นะครับ นี่ครับเสน่ห์ของวัยรุ่นยุค 90 ครับ แต่ไฟวินเครื่องรถก็ยังบ่เว้นนะครับ อันนี้ผมก็ได้แกะออกมาซ่อมก็เลยเห็นนะครับก็เลยถ่ายเอามาให้น้องๆหนูๆชมนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ยุค 90 ครับ นี่แหละครับวัยรุ่นยุค 90 ครับ